กระสุนจริงด้วยนะ เฮ้ย
เฮ้ย ยิงอะไรกันวะ
โซเชียลต่างๆ ลงข่าวว่า เมื่อเวลาประมาณ 20.45 น.มีการยิงออกมาจาก สน.ดินแดงไปยังกลุ่มผู้ชุมนุม ซึ่งมาก่อเหตุความวุ่นวายบริเวณหน้า สน.ดินแดง เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บนั้น กระผมพันตำรวจเอกรัฐชัย ศรีวิชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลดินแดง ซึ่งปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อย และรักษาสถานที่ราชการ ขอเรียนว่าในวันเวลาดังกล่าวไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้อาวุธกระสุนจริงแต่อย่างใด คงเพียงแค่ใช้กระสุนยาง และเครื่องกีดกั้นเพื่อไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมบุกรุกเข้ามาในสถานที่ราชการเท่านั้น สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะได้ให้ฝ่ายสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ เพื่อพิสูจน์ว่าผู้ใดเป็นผู้ก่อเหตุดังกล่าวขึ้น ในส่วนของผู้ที่โพสต์ข้อความอันเป็นเท็จ เป็นเหตุให้ได้รับความเสียหาย จะได้รายงานผู้บังคับบัญชาเพื่อพิจารณาดำเนินการต่อ